สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ อี พี นี้มาเจอกันกับยิ้มนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมบ้านนะคะ ที่โครงการหมู่บ้านเซนสิริทาวน์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดี เดินทางสะดวกสบายค่ะ สามารถเดินทางผ่านทางถนนบายพาสพัทยาระยองนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียวค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดนพเก้า ใกล้กับอบต.มะขามคู่ค่ะ และยังมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อรายล้อมเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ บริเวณด้านในนะคะ ตัวโครงการเองค่ะ เขามีระบบดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านนะคะ กับกล้อง CCTV และยังมีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะค่ะ ให้บริการลูกบ้านด้วยนะคะ เอาละค่ะ ฟังแบบนี้กันแล้วนะคะ ใครอยากจะไปดูด้านในตัวบ้าน ถ้าคุณพร้อมแล้วตามยิ้มมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยิ้มก็มาอยู่ภายในบริเวณบ้านเลขที่ หนึ่งสองห้าทับหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมชั้นเดียวค่ะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ สามารถจอดรถบริเวณด้านหน้าได้ หนึ่ง คันค่ะ กับพื้นที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะ ซึ่งนะคะบริเวณนี้สามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องรับแขกได้ค่ะ ถัดเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการตั้งโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ขนาด สี่ถึงหก ท่านได้แบบสบายๆเลยค่ะ ถัดเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ จะพบกับบริเวณห้องครัวนะคะ มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วนแล้วค่ะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นห้องครัวไทยได้ค่ะ และบริเวณห้องครัวเองค่ะ ก็มีประตูเชื่อมไปยังบริเวณด้านหลังของตัวบ้าน มีการนะคะต่อเติมพื้นที่พื้นไว้บางส่วนแล้วค่ะ บริเวณนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะต่อเติมหลังคาใช้ทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สอง ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน และห้องนอนที่สอง อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้งสองห้องมีหน้าต่างกระจกนะคะ ที่สามารถเปิดรับลม ชมวิวบริเวณด้านนอก และสำหรับพื้นที่บริเวณด้านในของตัวห้องค่ะ สามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ บ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องน้ำนะคะไว้ใช้ร่วมกันค่ะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเซนต์สิรินทาวน์ แยกขนำไร่ หากมาจากเส้นมอเตอร์เวย์ชลบุรีพัทยา ให้เลี้ยวซ้ายไปทางระยอง จากนั้นขับตรงไปบนถนนสาย สามหก ประมาณ สิบหก กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือบริเวณแยกขนำไร่ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ ในโครงการเซนสิริทาวน์จังหวัดระยองค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ผ่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้ทั้งสองช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะพร้อมให้คำแนะนำและบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยล่ะค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดอีกหลายที่เลยล่ะค่ะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ